รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมกันเดินหน้าสู่วิถีปกติใหม่ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม Double A Care ห่วงใยกันและกันทำให้ใจแข็งแรง บริษัท Double A 1991 จำกัด มหาชน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 สะดวกปลอดภัยมั่นใจเข้าถึงทั้งออนไลน์และ onsite พบกันวันที่ 10-13 กุมภาพันธ์ ต้นปีหน้าที่ไบเทคบางนา
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for
กฤษณะทัวร์ยกล้อ ทัวร์อารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม ส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล สัปดาห์นี้มาสำรวจแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติกันที่ อุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ คณะมนุษย์ล้อทัวร์อารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล เดินทางมาย้อนตำนานทีมหมูป่าติดถ้ำที่เคยเป็นข่าวโด่งดังเกรียวกราวไปทั่วโลก เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2561 ส่งผลให้อุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงรายขึ้นมาในทันทีครับดังนั้นเพื่อเป็นการเสริมสร้างความเชื่อมั่นในการเปิดประเทศ เปิดการท่องเที่ยวในแบบวิถีปกติใหม่ คณะมนุษย์ล้อทัวร์อารยสถาปัตย์จึงได้เดินทางมาเที่ยวชมสถานที่ประวัติศาสตร์ ณ อุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ย้อนตำนานทีมหมูป่าติดถ้ำกับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา สววีรศักดิ์โคสุรัตน์พร้อมด้วยทีมงานในชุดปฏิบัติการกู้ภัยบรรลือโลกที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน จังหวัดเชียงรายครับ รายงานสดจากปากถ้ำขุนน้ำนางนอนครับมีท่านรัฐมนตรีในเหตุการณ์มาบัญชาการเองครับตอนนี้ย้อนอดีตครับนี่3 ปีที่แล้ว
มิสเตอร์เวิร์นคุณ
มิสเตอร์เวิร์นนี่เนี่ยตัวจริงเสียงจริง
มิสเตอร์เวิร์นมิสเตอร์วิวคุณวิวนี่ก็บุกมากนะครับ บุกเข้าไปในถ้ำมาแล้ว
I think it's a great experience. It's beautiful. It's scary. I couldn't imagine it on my own. คนเดียว Oh, but to get the Mupa out is incredible. A miracle.
ถ้าเราขึ้นไปบ้านผาหมีเราจะเห็นห้วยน้ำดั้นนะฮะที่ห้วยตัวนี้เลยครับ ที่ไหลเข้าไปท่วมเด็กๆที่สามแยกนะฮะถึงตรงนี้นะครับพอถึงตรงนี้เนี่ยน้ำมันมาถึงตรงนี้ปุ๊บมันจะเลี้ยวขวาเข้าไปเพื่อที่จะไปท่วมเด็กที่สามแยกเมื่อกี้นะฮะก็เลย
ข้างในข้างนอกเลย
เอามาทำเขื่อนกั้นแล้วไปขอท่อ
ครับ
แล้วก็เบี่ยงให้มันอ้อมข้ามไปครับท่านครับ
อ๋อไม่ให้มันเข้า
อ้อมข้ามไปไม่ให้มันเข้าไม่ให้เข้าตรงนี้นะฮะ
อ๋อ
น้ำก็เลยลดลงเนี่ยปริมาณน้ำลดลงจากวันละ 18,000 เนี่ยหายไปเกือบครึ่งนะฮะต่อให้ดูข้างบนนะเห็นไหมครับคือลานฮอที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปขุดนะ แล้วก็ไปเจาะนะครับนั่นคือตำแหน่งจริงนะครับแต่เด็กก็อยู่ตรงโน้นนะฮะถ้าเด็กของจริงนะเด็กอยู่ตรงโน้น
<laughs> เออ ใช่เจาะยังไงก็ไม่เจอหรอก
อ๋อเจาะไงก็ไม่เจอ
ยังไงก็ไม่เจอเจาะลงไปนี่หาโพรงได้600 เมตรไอ้ตัวนี้สูง 1,321 เมตรยังไงก็ไม่เจอนะครับ
เทคโนโลยีพวกไอ้ เรดาร์สแกนมันไม่สามารถตรวจเจอได้เลยว่าสิ่งมีชีวิต
ไม่มีทาง มันหนามากครับ
มันหนาครับ
ชั้นดินชั้นหินมันหนามากจนกระทั่งที่ผมเชิญทีมอเมริกันเข้ามาผมโทรคืนวันนั้นเนี่ย
ครับ
ก็ตั้งใจจะให้เขาเอาอุปกรณ์ในการค้นหาไออุ่นของร่างกายมนุษย์ แต่ว่าพอมาเจอกำแพงขนาดนี้เขาก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน
และจุดแรกที่คณะทัวร์อารยสถาปัตย์จะไปเที่ยวชมกัน นั่นก็คือถ้ำจำลอง ย้อนเหตุการณ์ปฏิบัติการกู้ภัย ทีมหมูป่าติดถ้ำครับ
ก็คือตรงนี้นะฮะจะเป็นโถงบัญชาการนะฮะตัวนี้โถงบัญชาการตัวนั้นเป็นปากถ้ำวันที่เกิดเหตุการณ์นะจักรยานเด็กๆเนี่ยจะเอามาจอดหน้าปากถ้ำนี่แหละจักรยานมาจอด11คันแล้วก็มีรถเครื่องจอดอยู่1คันข้างล่างตอนนี้เนี่ยถึงจุดนี้นะมันประมาณ200
อ๋อ
เมตรครับ ตอนนี้โถง2เนี่ยจะประมาณสัก700 เมตรตรงนั้นน่ะเราจะเห็นคุณเวิร์นดูแผนที่นะฮะแล้วตรงนี้น่ะถ้าเรามองภาพทางซ้ายเนี่ยเขาเรียกว่าทางลำบากรูนิดเดียวนี่คือภาพของจริงจะอย่างเงี้ยฮะอย่างเงี้ยนี่ฮะรูนี้ช่องนี้ฮะ
โอ้โห มันบังคับต้องผ่านรูนี้ด้วย
ใช่ใช่ทุกคนจะต้องผ่านช่องขนาดนี้ครับมุดขึ้นไปอีกประมาณสัก 20 เมตรก็จะไปเจอโถง3ซึ่งเป็นศูนย์โถงบัญชาการหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเจอรองเท้าเด็กถ้านับตั้งแต่โถง3ไปนะฮะมันจะเป็นทางน้ำยาวน้ำจะท่วมตลอด
โอ้โหสุดยอด
ทางขวามือที่ทีมคุณเวิร์นและทีมนักวิจัยเข้าไปผลบอกว่าเข้าไปทางขวาเนี่ยไปเจอถ้ำเขาเรียกว่าโถงคริสตัลที่ว่านะที่มันสูงประมาณสัก 40-50 เมตรอนาคตอาจจะเปิดแหล่งท่องเที่ยวได้แต่ว่าต้องรองรับคนที่นักผจญภัยจริงๆนะชอบนะเพราะลำพังมาถึงนี่ก็ยากอยู่แล้ว
อ๋อ นี่ครับไม่ว่าในถ้ำจะหนทางนี่ดูแบบธรรมชาติลึกลับซับซ้อนแต่ก็มีทางลาดเห็นไหมต้องขอบพระคุณกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ได้ดูแลใส่ใจไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเห็นไหมทำให้วันนี้คณะมนุษย์ล้อเราเนี่ยเข้ามาติดในถ้ำเหมือนทีมหมูป่ากันแล้วครับเนี่ย
จุดนี้นะฮะทางขวามือเนี่ยจะเป็นเนินนมสาวนะฮะตรงนี้นะเป็นช่องสูง
อ๋อนี่ที่ทีมหมูป่าติดอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ครับทีนี้เรานับจากสามแยกมาที่มองย้อนไปฮะจนถึงเนินนมสาวเนี่ยจะเป็นช่วงที่นักดำน้ำในถ้ำกลัวที่สุดเพราะว่าไม่สามารถโผล่ขึ้นมาได้เลยยาวทั้งหมด 750 เมตรครับช่วงนี้นะ
เพดาน 750 เมตร
ครับต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆถึงดำได้ฮะ
อ๋อ ได้ดูชมถ้ำจำลองกันไปแล้ว ช่วงหน้าบุกตะลุยไปดูถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนของจริงกันบ้างครับ
เราพร้อมให้คุณท่องเที่ยวอย่างสุขใจ ด้วยมาตรฐานความปลอดภัย ด้านสาธารณสุขการท่องเที่ยวที่จัดเต็ม เหมือนพกบอดี้การ์ดไปด้วยทุกที่ พร้อมมอบประสบการณ์การท่องเที่ยวสุดประทับใจ SHA มาตรฐานความปลอดภัยเพื่อทุกคน
พร้อมออกไปเที่ยวเมืองไทยอย่างไม่ประมาทกันนะคะ
ร่วมกันเดินหน้าสู่วิถีปกติใหม่ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม Double A Care ห่วงใยกันและกันทำให้ใจแข็งแรง บริษัท Double A 1991 จำกัด มหาชน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 สะดวกปลอดภัยมั่นใจเข้าถึงทั้งออนไลน์และ onsite พบกันวันที่ 10-13 กุมภาพันธ์ ต้นปีหน้าที่ไบเทคบางนา
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone. In the place where
อุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน แหล่งท่องเที่ยวระดับตำนานอีกแห่งหนึ่งของเมืองไทย ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย จะมีการพัฒนาไปสู่ความเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีอารยสถาปัตย์รองรับกระแสความตื่นตัวเรื่องการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล หรือ Tourism for All อย่างไรในอนาคต วันนี้เรามาบุกเบิกเส้นทางทัวร์อารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลกันที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ย้อนตำนานทีมหมูป่าติดถ้ำครับ
ก่อนเลยดูก่อนระวังนะระวังนะระวังนะไปให้สองคนอันตรายจริงๆสามดีกว่าเผื่อลื่นเผื่ออะไร เพิ่มสี่คนยกเลยถ้าสี่คนยกเลย ยกลอยเลยระวังระวังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอก่อนแม่อย่าเพิ่งใจเย็นแม่ระวังนะระวังนะระวังนะตรงนี้อีกมุมนึงข้างหลังอีกเอานะไปนะนี่เรายกเชื่อชัวร์กว่า <laughs> ลิฟต์มนุษย์ลิฟต์มนุษย์อย่างนี้ชัวร์กว่าเนี่ย นะครับณเวลานี้นะครับเราก็ต้องปรบมือด้วยความชื่นชมยินดีวันนี้13มนุษย์ล้อ นะครับได้มาเยือนถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนถึงปากถ้ำท่านหัวหน้าอุทยานและทุกท่านที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะมิสเตอร์เวิร์นนะครับซึ่งเป็นทีมสำรวจกู้ภัย13หมูป่าที่เป็นตำนานระดับโลกไปแล้วนะครับ ก็ยืนยันว่าเรานี่เป็นมนุษย์ล้อคณะแรกของโลกนะครับและคงเป็นคณะเดียวแล้วล่ะที่จะมาถึงนี่ได้ <laughs> ก็ต้องขอบพระคุณนะครับ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับที่ได้ส่งเสริมสร้างทำพัฒนาการเข้าถึงได้ของคนทั้งมวลตามแนวทางกติกาสากลนะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแม้ว่าวันนี้จะยังไม่มีทางลาดไม่มีอารยสถาปัตย์แต่อนาคตนี่นโยบายก็อนุมัติหมดแล้วก็จะมีทางลาดจากลานจอดรถขึ้นมาบนนี้เลยดังนั้นที่บอกว่าเราเป็นคณะมนุษย์ล้อคณะแรกและคณะสุดท้ายนี่ไม่ได้ผู้เล่นเพราะคราวต่อไปมานี่ก็เข็นขึ้นมาเองได้เลยใช่ไหมหัวหน้าฮะปรบมือให้หน่อยครับนี่
จุดที่เรามายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ3 ปีที่แล้วมันเป็นสัญลักษณ์ของพื้นที่จุดที่บอกว่า no one left behind ไม่มีใครถูกทิ้งอยู่ข้างหลัง ทุกคนลองจำภาพได้ แม่มายืนตะโกนเรียกลูกอยู่ที่นี่ แม่ไม่ยอมกลับบ้าน เรียกให้ลูกออกมากินข้าวเถอะร้องด้วยหัวใจแทบจะขาด คนทั้งโลกบีบหัวใจไปพร้อมๆกัน ก็จุดนี้จนกว่าน้องจะออกมาพ้นถ้ำตรงปากถ้ำจุดนี้ จึงจะเรียกว่าน้องปลอดภัย สิ่งที่เราทำกันวันนี้เป็นกลุ่มแรกยากหน่อยในการที่จะขึ้นมา ถ้าหากว่าที่นี่มันจะเป็นตำนานสำคัญในการให้กำลังใจคนทั้งโลกให้รู้ว่า no one is left behind ไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
โอ้นี่ครับ
I think we're all very proud of what happened 3 years ago, not just an individual, but it was a huge team effort, as we know. So it's not down just to one person or one team. It's absolutely fantastic to see you guys here today, because places like this should be available to everybody, irrespective of what disabilities we have. And it's wonderful. It's been a wonderful day so far. It's wonderful to see you, and hopefully you'll come back. Thank you.
หลังจากที่เราวิเคราะห์แล้วตอนแรกผมเข้าใจว่าคนหนุ่มสาวจะมาเที่ยวเยอะกลายเป็นว่าที่นี่เป็นคนเฒ่าคนแก่มาเที่ยวเยอะมากเลยมาถึงก็บอกโอ้โหขลังขนลุกอย่างง้นอย่างนี้เราก็เลยให้ทีมวิจัยสถาบันนวัตกรรมวิจัยของจังหวัดเชียงใหม่นะฮะนักออกแบบและดีไซน์เนี่ยบอกว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยมันต้องรองรับคนทั้งมวลได้แล้วเราเลยออกแบบจนมาถึงข้างบนนี่นะเราก็ได้งบประมาณมาแล้วเดือนกันยายนปี65เนี่ยน่าจะมาชมได้แล้วสามารถให้คนทั้งมวลได้มาชมได้นะ
โอ้นี่
ก่อนอื่นนี่ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนและน้องๆที่น่ารักทุกคนนะเจ้าที่มาโอ้โหทั้งยกทั้งแบกทั้งหามเนาะประทับใจมากค่ะที่ทริปนี้แต่ถ้าเรามาคนเดียวเราก็อาจจะเหมือนนักท่องเที่ยวทั่วไปไม่มีคนดูแลเราอะไรมากมายเจ้าหน้าที่อุทยานแล้วก็น้องๆมูลนิธิขอบคุณคุณอ๋อยแล้วก็ขอบคุณทีมงานด้วยที่พาเรามาเที่ยวทริปนี้ค่ะ
วันนี้ประทับใจมาก เรารู้ว่าแบบเขา จะมีการปรับสิ่งอำนวยความสะดวกในอนาคตเนาะแล้วเราก็ได้มาเป็นกลุ่มแรก ก็ขอบคุณมากเลยนะคะรู้สึกว่า happy มากที่มาวันนี้ค่ะ
In Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone. In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the sky.
สุดยอดงานแสดงและจำหน่ายสินค้า นวัตกรรม เทคโนโลยี บริการเพื่อสุขภาพ และการพักผ่อนท่องเที่ยวสำหรับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยพักฟื้น ผู้พิการ ผู้ใช้รถเข็น และกลุ่มคนรักสุขภาพ ยุควิถีปกติใหม่ ในงาน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 วันที่ 10-13 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ฮ101 ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาสนใจออกบูธติดต่อ 0981199888 0818551199 0822946492
Place where dreams have begun.
ร่วมกันเดินหน้าสู่วิถีปกติใหม่ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม Double A Care ห่วงใยกันและกันทำให้ใจแข็งแรง บริษัท Double A 1991 จำกัด มหาชน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 สะดวกปลอดภัยมั่นใจเข้าถึงทั้งออนไลน์และ onsite พบกันวันที่ 10-13 กุมภาพันธ์ ต้นปีหน้าที่ไบเทคบางนา
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone.
เมื่อได้มาเที่ยวชมอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน แหล่งท่องเที่ยวระดับตำนานสถานโลก ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ก็ต้องห้ามพลาดนะครับ ที่ต้องมาเที่ยวชมศาลาอนุสรณ์สถานถ้ำหลวง และคารวะดวงวิญญาณ วีรบุรุษแห่งถ้ำหลวง จ่าแซม นาวาตรีสมาน กุนัน ผู้เสียสละชีวิตจากปฏิบัติการช่วยชีวิตทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนครับ
สมัยก่อนนะฮะที่แห่งนี้เขาเรียกว่าวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับก็มีคนมาเที่ยวประมาณสักปีละประมาณ 40,000 คนแค่นั้นเองครับหลังเกิดเหตุการณ์วันที่ 23 มิถุนายนเนี่ยปีถัดมาก็มีคนมาเที่ยวถึงประมาณสัก 1,500,000 คนเลยนะครับถัดมาก็เกิดเหตุการณ์โควิดก็มีคนมาเที่ยวลดลงตามสภาพปัจจุบันนี้เราเปิดมาตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคมเป็นต้นมาช่วงนี้ก็เฉลี่ยวันละประมาณ 500-600 คนนะฮะต่อวันนะครับหลังเกิดเหตุการณ์นะครับก็คือเราได้พัฒนาปรับปรุงไปหลายส่วนนะฮะสิ่งปลูกสร้างที่เกิดขึ้นมาใหม่ก็คืออาคารท่านอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยศาลาอนุสรณ์จ่าแซมที่เหลือก็เป็นสิ่งปลูกสร้างที่เราพัฒนาปรับปรุงเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนะครับ
ผมคิดว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะครับวันนี้เราได้มาโดยที่คนไม่แน่นจนเกินไปและเราก็สามารถที่จะมาให้ข้อมูลแนวคิดความคิดเห็นในเรื่องทิศทางการพัฒนาที่จะให้สถานที่แห่งนี้ก้าวไปสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกที่สากลคนทุกกลุ่มเพศวัยที่มีความข้อจำกัดชนิดต่างๆเนี่ยได้มาร่วมประสบการณ์และวีรกรรมต่างๆที่คนในพื้นที่แห่งนี้ได้ร่วมกันมาร่วมพลังกันกับชาวต่างชาติช่วยเหลือชีวิตเยาวชนที่ทุกคนให้คุณค่าตลอดทั้งเราอาจจะยังสามารถใช้ประโยชน์จากที่นี่ในการส่งเสริมให้เกิดแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆที่เกิดขึ้นเป็นประโยชน์ต่อชุมชนในย่านนี้กระจายรายได้ไปสู่ท้องถิ่นลดความเหลื่อมล้ำในเรื่องต่างๆได้พื้นที่ชุมชนแม่สายเป็นพื้นที่ที่บัดนี้เนี่ยคนรู้จักแล้วเพียงแต่ว่านอกจากถ้ำหลวงแล้วเนี่ยเขามาแล้วเราจะสามารถพาให้เขาไปรู้จักอื่นๆพื้นที่อื่นๆได้ด้วยประโยชน์จะได้กระจายออกไปให้คนอื่นได้ทั่วกันขอบคุณครับ
อีกจุดหนึ่งที่ต้องห้ามพลาดเมื่อได้มาเยือนอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงรายนั่นก็คือสระขุนน้ำมรกตซึ่งเป็นธารน้ำสีฟ้าอมเขียวสวยงามตระการตาเป็นมหัศจรรย์ธรรมชาติที่เกิดจากการสูบน้ำออกจากถ้ำหลวงในช่วงปฏิบัติการกู้ชีวิตทีมหมูป่าติดถ้ำเมื่อช่วงกลางปี 2561 ที่ผ่านมาครับ
พื้นที่เบื้องหลังนี่ก็คือสระขุนน้ำมรกตนะฮะตรงพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นเดิมเนี่ยเขาเรียกขุนน้ำนางนอนน้ำที่ไหลมาเนี่ยก็เป็นน้ำที่มุดจากถ้ำหลวงนะฮะมุดมาเรื่อยแล้วก็มาขึ้นตรงนี้เป็นสีมรกตตอนที่เกิดเหตุการณ์นะฮะทั้งเครื่องสูบน้ำหัวพญานาคเครื่องเจาะบาดาลนะครับทั้งรถแบ็คโฮต่างๆเนี่ยก็มาขุดตรงนี้จนพังไปหมดนะสภาพแย่หมดเพื่อช่วยเด็กนะฮะแต่หลังจากนั้นเนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงนะฮะเป็นสระน้ำสีมรกต บริเวณนี้เราจะทำอารยสถาปัตย์คือเราได้ออกแบบเรียบร้อยนะฮะเราจะทำให้สามารถเพื่อรองรับคนทั้งมวลได้ก็คือจะเดินมาจากเส้นโน้นเลยฮะที่เป็นหินเทียมทั้งหมดเนี่ยมีเส้นทางให้รองรับคนแก่เด็กหรือคนพิการได้ที่นี่ก็มีห้องน้ำที่เป็นอารยสถาปัตย์ใช้ชื่อว่าสุขสโมสรนะครับทำมาประมาณสักปีกว่าๆเกือบ2 ปีแล้วครับตอนนี้ใช้ได้ดีฮะรองรับคนทุกเพศทุกวัยนะครับผม
นี่นะครับต้องหาโอกาสแวะมาเที่ยวชมกันให้ได้นะครับอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลที่กำลังมีการปรับปรุงและพัฒนา ให้มีอารยสถาปัตย์มากยิ่งขึ้นเพื่อให้คนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกาย เข้าถึงเที่ยวได้สะดวกปลอดภัยเพื่อคนทั้งมวลที่นี่ อุทยานแห่งชาติขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
สุดยอดงานแสดงและจำหน่ายสินค้า นวัตกรรม เทคโนโลยี บริการเพื่อสุขภาพ และการพักผ่อนท่องเที่ยวสำหรับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยพักฟื้น ผู้พิการ ผู้ใช้รถเข็น และกลุ่มคนรักสุขภาพ ยุควิถีปกติใหม่ ในงาน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 วันที่ 10-13 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ฮ101 ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาสนใจออกบูธติดต่อ 0981199888 0818551199 0822946492
Place where dreams have begun.
ร่วมกันเดินหน้าสู่วิถีปกติใหม่ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม Double A Care ห่วงใยกันและกันทำให้ใจแข็งแรง บริษัท Double A 1991 จำกัด มหาชน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 สะดวกปลอดภัยมั่นใจเข้าถึงทั้งออนไลน์และ onsite พบกันวันที่ 10-13 กุมภาพันธ์ ต้นปีหน้าที่ไบเทคบางนา
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone.
เตรียมพร้อมพบกันในงาน Thailand Friendly Design Expo
In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the
2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และ นวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ 5 ในรูปแบบ New Normal สะดวกปลอดภัยเข้าถึงได้ทุกคน สุดยอดงานจัดแสดงสินค้า นวัตกรรม เทคโนโลยี และบริการด้านสุขภาพ ตลอดจนการเดินทางพักผ่อนท่องเที่ยวสำหรับกลุ่มครอบครัว ผู้สูงวัย ผู้พักฟื้นสุขภาพ ผู้พิการ และกลุ่มคนที่รักสุขภาพทั่วไป จัดเต็มยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนครับ
You're amazed by your wonderful friendly designs. No one
ดีใจมากเลยที่กฤษณะเขากลายเป็นคนพิการ ดีใจมากเลย ดีใจที่ได้คนที่มีชื่อเสียงแล้วก็พิการ เมื่อพิการแล้วจึงสำนึก และรู้ว่าความพิการนั้น ไม่มันต้องมีเครื่องช่วยทำให้เขาไม่พิการ นั่นคืออารยสถาปัตย์ที่กฤษณะได้ทำผมนะครับก็เต็มใจช่วยเขาเต็มที่ในการสร้างมูลนิธิเพื่อหวังว่าจะได้ทำให้พี่น้องที่พิการที่ใช้เป็นมนุษย์ล้อก็ดีอะไรก็ดี หรือแม้กระทั่งผู้สูงวัยสูงอายุที่เดินเหินไม่สะดวกต้องใช้มนุษย์ล้อต้องใช้ล้อรถเข็นอะไรต่างๆและ ตั้งแต่ กฤษณะมาทำมูลนิธินี้ ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นในประเทศไทย70 กว่าจังหวัดเริ่มพัฒนานะผู้ว่าราชการจังหวัดทุกฝ่ายนะส่วนราชการทุกที่เห็นความสำคัญ และ เห็นประโยชน์นะที่จะได้เกิดขึ้นแก่ผู้พิการทั้งหมดนะก็ขอบคุณนะกฤษณะนะก็ ที่เป็นอย่างนี้ <laughs> ดีมากแล้วไม่งั้นพวกเรานะไม่มีเขาไม่ได้ตบมือเขาหน่อย
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas, for everyone.
ครับเชิญชวนนะครับท่านทุกท่านนะมาช่วยกันนะครับบริจาคมาช่วยกันซื้อข้าวซื้อของทุกอย่างจะเป็นเงินเป็นทองนะเข้ามูลนิธิมูลนิธิก็จะได้เอาเงินไปช่วยทำให้ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับในงานนี้นะครับเดือนกุมภาวันที่ 10 ถึง 13 กุมภานะที่ไบเทคบางนานะฮอที่ 101 ไปนะครับอย่าลืมนะพบกันที่ไบเทคบางนาเดือนกุมภาวันที่ 10 ถึง 13 นะครับมาช่วยกัน ครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านศิลปินแห่งชาติอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้กรุณาส่งเสริมและเชิญชวนให้ทุกภาคส่วนมาช่วยกันขับเคลื่อนงานมหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลเพื่อประโยชน์สุขสะดวกปลอดภัยในคุณภาพชีวิตที่ดีของคนทุกคนอย่างยั่งยืนแล้วมาพบกันนะครับ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.ร่วมกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลจัดงานประกวดนวัตกรรมการจัดการขยะให้เป็นศูนย์ Zero Waste Innovation Contest ประจำปี 2564 ซึ่งได้เดินทางมาถึงรอบตัดสินชิงชนะเลิศในวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับไปชมบรรยากาศการลงพื้นที่ชุมชนต่างๆของคณะกรรมการตัดสินรางวัลในช่วงโค้งสุดท้ายกันครับ
ก็วันนี้ได้มาตรวจนะครับตรวจเรื่องการจัดการขยะปลอดขยะผมมาดูพยายามซักไซ้สอบถามว่ามีตรงไหนที่ไม่จริงบ้างผมก็ถามหลอกถามนู่นถามนี่ปรากฏว่าจับไม่ได้สักอันสรุปว่าตรงนี้มันแหล่งเกิดไอ้มลพิษนี่ถือว่าน้อยมากเป็นชุมชนเกษตรกรรมเพราะฉะนั้นการจัดการการแก้ไขเนี่ยง่ายแต่จะยากตรงที่ความร่วมมือของชาวบ้านนะครับถ้าชาวบ้านให้ความร่วมมือผู้นำเข้มแข็งอะไรก็จัดการง่ายขึ้นยิ่งง่ายขึ้นอีกนั่นแหละที่ผมตรวจพบนะครับ
จุดสำคัญที่เห็นก็คือเรื่องการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนนะครับที่จะช่วยกันจัดการขยะ ให้เหลือให้น้อยที่สุด นอกจากว่าให้พี่น้องมีระเบียบวินัยแล้วเนี่ยก็การที่มีกฎระเบียบเรื่องเงินก็จะช่วยอีกทางหนึ่งนะแต่เดียวกันก็จะเห็นว่าในเรื่องของการจัดการนอกจากว่าจัดการในหมู่บ้านของตัวเองแล้วก็มีการขยายไปยังหมู่บ้านชุมชนข้างเคียง แล้วก็มีเป็นแหล่งเรียนรู้ดูงานของที่อื่นด้วยนะครับ
เราจะเห็นความมุ่งมั่นนะคะของชุมชนนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการตัดสินครั้งนี้เรามองตั้งแต่ว่าชุมชนไหนมีการจัดการขยะที่คลองนะคะ ลงสู่แม่น้ำลงสู่ทะเลได้ดีกว่ากันนะคะเราเห็นว่าชุมชนเนี่ยก็เข้าใจโจทย์ดีแล้วก็มีการนำเสนอที่แตกต่างกันบางชุมชนก็เน้นการจัดการแปรรูปวัสดุเป็นของใช้ต่างๆนะคะบางที่ก็มีตั้งแต่การจัดการแต่คลองไล่ขึ้นไปถึงชายฝั่งค่ะก็รู้สึกว่าภูมิใจนะคะเพราะว่าอันนี้มันเหมือนกับฟันเฟืองเล็กๆที่ให้รางวัลเขารางวัลก็ไม่ได้มากมายแต่เป็นการบอกถึงสินน้ำใจที่เราเห็นความสำคัญของชุมชนที่ทำงานด้านนี้
สัปดาห์หน้ามาลุ้นกันนะครับว่าจะมีทีมไหนกันบ้างที่จะคว้ารางวัลไปครอง ทั้งในประเภทระบบรวบรวมและขนส่งขยะ และประเภทระบบการลดและกำจัดขยะ เพื่อร่วมกันเสริมสร้างจิตสำนึกให้แก่สังคม และชุมชนต่างๆ ทั่วประเทศ ในการช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ
บ้านปากขวาวทองกวาว อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย รวมพลัง จัดการขยะ ให้เป็นศูนย์ เย้